I can't let you go, baby. I just want to tell you that. No, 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 no.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาเริ่มต้นปีกันด้วย January Haul นะคะ เป็นของน่าช็อปน่าตำที่เราอยากจะเอามาป้ายยาเพื่อนๆนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นแบรนด์โปรดของบิงทั้ง 2 อันเลยนะคะ 2 แบรนด์ที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือแบรนด์นี้ค่ะ ที่เราใส่อยู่ Maison Kitsune นะคะ แล้วก็แบรนด์ Longchamp จาก PP Group Online Store นะคะ ซึ่ง PP Group Online Store เนี่ยเป็นอะไรที่แบบอันนี้มันเลิศมาก คือมันเป็นการสั่งออนไลน์ทุกคน ซึ่งถ้าใครสั่งออนไลน์อันเนี้ยไม่ต้องกลัวใดๆเลย เพราะว่าของทุกชิ้นแท้แน่นอน 100% แล้วก็ของน่ารักแบบอัปเดตสดๆ ร้อนๆเลย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราไม่ได้แค่มา haul ให้ดูอย่างเดียว เพราะว่าเราจะมา try on ให้ดูด้วยนะคะ ว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันน่าตำขนาดไหนนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของ PP Group Online Store ก่อนนะคะว่าคืออะไรมันคือยังไงนะคะถ้าใครรู้คือ PP Group เขาก็จะนำเข้าแบบแบรนด์ต่างๆ ที่แบบโด่งดังอยู่แล้วเป็นแบรนด์ระดับโลกเนาะแล้วก็มาขายในเมืองไทย ซึ่งจะบอกว่าอย่างแบรนด์ Maison Kitsune เนี่ยปกติเขาจะต้องแบบไปซื้อต่างประเทศเนาะหรือจะต้อง pre-order มาใช่ไหมเดี๋ยวนี้คือนอกจากมีในห้างแล้วเขามีออนไลน์แล้ว ซึ่งในออนไลน์เนี่ยอัปเดตของเนี่ยบ่อยมากๆ New Collection ก็มี launch ตลอดให้ทุกคนแบบได้เลือกช็อปกันนะคะ ใน online store ของเขาเนี่ยถ้าเพื่อนๆช้อปปิ้งปุ๊บส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าทุกคนสามารถสะสมแต้มด้วยก็เดี๋ยวเราจะมีโค้ดมาแจกกันด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะว่าเราได้อะไรมาบ้าง มาเริ่มที่แบรนด์แรกนะคะ เอาเป็นเสื้อผ้า accessory ก่อนของ Maison Kitsune คือที่มาบูมมากๆ เพราะว่าเจนนี่แบ็คพิงใส่ด้วยใช่ไหม ซึ่งบิงอะก็เป็นแฟนแบรนด์นี้อยู่แล้วของล่าสุดคือที่ไปต่างประเทศเนี่ยก็จะพกไปใส่รัวๆนะคะ แล้วก็หลังๆอะช็อปบ่อย แต่ว่าก็จะไปช็อปที่ M Quartier นี่เราก็แบบเพิ่งรู้ว่าเออเดี๋ยวนี้เขามีช็อปออนไลน์ด้วยก็เลยมีการสั่งมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ New Collection นะบอกเลยว่าเราเชื่อว่าหลายๆคนนะชอบแบรนด์นี้แน่นอนคือแบรนด์เนี้ยเขาจะเป็นพวกแนวแบบเสื้อที่มันแนว everyday คือจะมีเสื้อยืดแบบคาร์ดิแกนแล้วก็จะเป็นแนวแบบเสื้อไหมพรม ซึ่งบิงอาจจะชอบเสื้อที่เป็นไหมพรมเขามากเพราะเราใส่แล้วรู้สึกติดใจว่ามันน่ารักเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะ ชิ้นแรก โอ้ยมันคือแบบเดียวกับที่บิงใส่อยู่ คือเขาก็จะออกสีเป็น season season ตลอด อย่างมีตัวหนึ่งที่บิงใส่ก่อนหน้านี้ตอนที่เราไปอเมริการอบแรกก็จะเป็นสีแบบเขียวทึมๆ ซึ่งจริงๆอะแบรนด์เนี้ยส่วนใหญ่เห็นเขาชอบทำโทนสีเป็นโทนแบบ earth tone เนาะ แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นสีคอลเลกชันใหม่ ซึ่งอันเนี้ยถ้าของ Kitsune บิงจะใส่เป็นไซส์เล็กสุดก็คือไซส์ S นะคะเฮ้ยสีนี้สวยว่ะบอกเลย จริงๆอะบิงรู้สึกว่าเสื้อตัวเนี้ยที่บิงซื้อมาจากอเมริกา คือซื้อไปซื้อมาแพงกว่าที่นี่อีกอะจะบอกว่าเสื้อคาร์ดิแกนเขาอย่างแรกคือผ้าดีนะ คือบิงชอบคือซักแล้วไม่หดไม่ยืดไม่ย้วยไม่อะไรเลย คืออย่างเงี้ยเราซักมาหลายรอบแล้วก็ยังแบบใช้ได้ตลอด คือมันไม่มีการแบบเปลี่ยนทรงใดๆ แล้วผ้ามันดี คือมันมีน้ำหนักนะคะ ถือว่าเป็นคาร์ดิแกนที่สามารถใส่ในไทยได้ เพราะว่ามันไม่หนาจนเกินไป detail คือจะเป็นแบบหน้าน้องหมา ซึ่งราคาจริงๆไม่ได้แตกต่างจากร้านฮิวเลย คือราคาแบบใกล้กันมากๆ แล้วถ้ายิ่งมีส่วนลดก็คือจะดีมาก แล้วเขาแอบบอกมาว่าบางช่วงที่มันจะมีเซลล์อะไรเงี้ย ก็คือมีในออนไลน์เหมือนกันนะคะ กล่องที่ 2 เริ่ม อันเนี้ยคือก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่บิงบอกว่าถ้าของแบรนด์เนี้ยถ้าใครเป็นแฟนๆของคิซึเนะจะต้องชอบทรงนี้อยู่แล้ว ก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร jumper ปะเพราะว่าจริงๆอะแต่ละ season อย่างที่บิงบอกเขาก็จะทำออกมาเป็นหน้าคนละอย่างกันอย่างอันเนี้ยล่าสุดก็จะเป็นเหมือนน่าจะเป็น winter เนาะซึ่งถ้าทุกคนเห็นก็จะเป็นสีโทนแบบ winter ก็คือโทนสีน้ำเงิน ก็ถ้าใครชอบแบบไม่หนามากใส่เมืองไทยได้บิงว่ารุ่นเนี้ยก็คือตอบโจทย์นะแล้วคือมันน่ารักมากๆ match กับแบบกางเกงยีนก็ได้แล้วใส่เสื้อเชิ้ตข้างในหรือว่าใส่กับกระโปรง ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นที่ 3หุยอันนี้ดีงามมาก อันเนี้ยถ้าใครเป็นแฟนๆคิซึเนะอ่ะจะต้องมีคือบิงก็เคยซื้อให้แป๊บไปแล้วตอนที่เราไปญี่ปุ่น มันเป็นอะไรที่เป็นเหมือน original อ่ะ2,500เฮ้ยตอนนั้นที่ไปซื้อที่ญี่ปุ่นก็ราคาประมาณนี้เลยอย่างอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็น tote bag ของเขา signature ต้องมีนะคะ ซึ่งขนาดแบบกำลังใส่ของได้เยอะใส่ของไปเรียนได้ใส่ของไปทำงานได้ อีกชิ้นหนึ่งที่พลาดไม่ได้ของคิซึเนะนะคะ เป็นเสื้อยืดที่เป็นแบบ signature เลย เขาก็จะออกมาเรื่อยๆ แต่ละ season ก็จะไม่เหมือนกันอย่างบางอันก็จะเป็น fox ตัวหนึ่งบางคอลเลกชันก็จะเป็น fox 2ตัว หรือบางคอลเลกชันก็จะเป็นแบบหมาชู 2 นิ้ว ซึ่งมันน่ารักทุกอันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเสื้อยืดของคิซึเนะใส่ได้เรื่อยๆซักไม่เปื่อยใส่ได้ตลอดไม่ยงไม่ย้วยใดๆนะคะ อย่างบางวันเราใส่แค่เสื้อยืดแบบนี้กับกางเกงยีนนะมันก็ได้ลุคนึงแล้วเนาะชิ้นต่อไป อันนี้เป็นเหมือน T-shirt เหมือนกัน เป็นตัว hand writing นะคะ เป็นสีลาเต้ ส่วนตัวคิดว่าถ้าเทียบกับรุ่นเนี้ยผ้ามันจะมีความแบบนิ่มกว่านิดนึง สีอันเนี้ยมันจะเป็นสีออกแบบครีมครีมหน่อย แล้วก็จะเป็นฟอนต์ Maison Kitsune เรา match กับตัวที่เป็นคาร์ดิแกนอย่างเงี้ยเข้ากันเลยนะ หรือว่าใส่ตัวเดียวก็ได้นะคะ อันนี้คือถ้าใครชอบแนวเป็น season ก็ลองดูได้เรื่อยๆเลยราคาจะอยู่ที่ 2,800 บาทนะคะ อันนี้ล่าสุดเรียกได้ว่าสดๆร้อนๆ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันโซเอาไปแล้วรอบนึง ไปตามหามาก็คือได้มาแล้วนะคะ เป็นหมวกแก๊ปที่บอกเลยว่าโคตรน่ารัก จริงๆ มันจะมีสีนี้กับมีสีขาวนะ ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเป็นคอลเลกชันล่าสุดเลย คือปกติอ่ะมันจะเป็นตัวเล็กๆ แต่อันเนี้ยมันจะเป็น fox ตัวใหญ่แล้วมันน่ารักมาก ถ้าใครชอบแนวแบบหมวกแก๊ปของแบรนด์เนี้ยบิงว่าของอันเนี้ยน่ารัก แล้วคือใส่แล้วแบบคิซึเนะเลย ดูออกเลยว่าใช่ อันนี้ก็ใส่กับเสื้อยืดนี่ได้แล้วปะซื้อให้แฟนเป็นของขวัญซื้อให้เพื่อนได้หมดซื้อให้ตัวเองก็ได้ unbox แบรนด์ต่อไปกันบ้างนะคะ ก็คือแบรนด์ Longchamp นั่นเองนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ Longchamp คือเขาดังมานานมาก โดยเฉพาะรุ่น Le Pliage ซึ่งตอนนี้ Longchamp เขาก็เหมือนมีการปรับดีไซน์ให้มันดูมีความน่ารัก แล้วก็ดูใช้ได้หลากหลายมากขึ้น มีความดูเกาหลีกรุบมากขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นในแบบซีรีส์เกาหลีหลาย ๆ เรื่องที่เขาใช้ Longchamp มาเป็น prop ให้นางเอกถือเนาะคือเขามีความปรับให้มันดูแฟร์แต่ว่ายังดูใช้งานได้จริงอย่างที่เราเห็นในซีรีส์บ่อย ๆ ก็จะเห็นในซีรีส์เกาหลีจะนางเอกจะชอบถือรุ่นโฮโซก็จะเป็นรุ่นที่เหมือนช่วงเนี้ยมานะคะแล้วก็น่ารักมากๆมีหลากหลายสีสัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ Emily in Paris นางเอกก็ถือเหมือนกันนางเอกจะถือรุ่นฟิเลนะคะที่มันเป็นตาข่ายตาข่าย ซึ่งมันก็อยู่ในกล่องข้างๆเราแล้วเดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ทุกคนดูนะคะ เริ่มค่ะอ่ะเราจะเริ่มจากรุ่นที่แบบมาแรงที่สุดของ Longchamp ก่อนนะ ตอนนี้ก็คือรุ่นนี้ ที่ Emily in Paris ใช้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้มันจะมี 2 สีนะคะ อันนี้ก็สามารถกดออนไลน์ได้เลย น่ารักปะคือเขามีความเอาเหมือนแบบ original ของเขามาทำให้มันดูแบบน่ารักมากขึ้น แล้วก็ดูมีความแบบเป็นสายแฟร์มากขึ้น ก็คือจะมีสีเหลืองแล้วก็สีแดง เป็นแนวสีสันสดใส ซึ่งทั้งสองสีสดใสมาก จะไปคาเฟ่ได้ไหม ได้ไปสวนไปปิกนิก คือวางแล้วแบบใส่ของใดๆ ให้มันดูน่ารักอะแล้วมันน่ารักมากเลยนะ ปังหลายที่เราเลือกมา2สีสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับที่นางเอกเอมิลี่ใช้ แล้วจะบอกว่ารุ่นนี้ราคาดีมาก เพราะมันราคาอยู่ที่ 4,100 บาทนะคะ อย่างเน็ตอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบแข็งแรง คือมันใส่ของหนักได้นะทุกคน มันไม่ได้ดูแบบเฮ้ยใส่อะไรแล้วแบบพรึบลงมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถสะพายได้ 2 แบบ หรือว่าถือแบบนี้ก็ได้ หรือว่าสะพายก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้สีเหลืองตอนนี้คือมัน out of stock เนื่องจากว่ามันไปอยู่ในซีรีส์ดัง ซึ่งถ้าใครอยากได้เนี่ยเขาบอกว่าเร็วๆนี้จะมีมาก็ติดตามทาง Line @ppgroupthailand นะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะอัปเดตว่าจะมาเมื่อไหร่อุ้ยสีนี้น่ารัก อันนี้คือถ้าใครเห็นก็รู้เลยว่ามันคือกระเป๋าของ Longchamp นะคะ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Le Pliage แต่ว่าจริงๆอะเขาก็จะออกสีมาเรื่อยๆ เป็นสีแบบ season ต่างๆ นานา อันนี้ไซส์ที่บิงเลือกมาจะเป็นไซส์ S คือต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่ใช้จะรู้ว่ามันเป็นกระเป๋าที่ทนมาก ด้วยความที่มันเป็นผ้าเหมือนไนลอนด้วยอะมันใช้แล้วมันค่อนข้างรักษาง่าย ข้างในมันใส่ของได้เยอะมาก เอาไปเรียนได้เลยอะน่ารักวะแล้วสีมันน่ารักมากไซส์ S นี่คือใส่ iPad ได้นะ ใส่ได้ของได้หลายอย่างเลย ใส่ของที่แบบไปลงไปเรียนได้หมดเลย เผื่อใครที่กำลังจะหากระเป๋าไปเรียนอยู่ อันเนี้ยตอบโจทย์ใส่ของได้เยอะค่ะ แบบไม่แรงจนเกินไป แล้วก็เป็นแบรนด์ด้วยราคาอยู่ที่ 4,600 บาทนะคะอุ๊ยอันนี้แซ่บอ่ะ อันนี้แหละรุ่นที่แบบเฮ้ยอันนี้ อย่างที่บอกคือเขาอะเปลี่ยนจากรุ่นที่เขาขายดีของเขาไอ้ Le Pliage อันนั้นนะเขาก็มีความทำให้มันดูมีความแฟร์มากขึ้น แต่ว่าก็ยังใช้งานได้จริง เพราะฉะนั้นกระเป๋าของ Longchamp ทุกใบสามารถใส่ของได้เยอะมากๆนะ อย่างใบเนี้ยเป็นไซส์เล็กสุดของรุ่นนี้ก็คือรุ่นโฮโซเป็นสี natural ก็คือสีโทนน้ำตาล ใช้กับอะไรก็ได้ แล้วมันเป็นกระเป๋าที่ดูแพงจริง คือข้างในอะความเก๋คือนางจะเป็นตะขอแบบนี้ เปิดมาปุ๊บเฮ้ยขนาดกำลังดี ส่วนตัวคือไซส์ S อะสวยนะสำหรับคนที่อาจจะตัวไซส์ประมาณบิงแล้วชอบกระเป๋าใบเล็กๆกับบิงว่าไซส์เนี้ยดูดีเลยอะมีกระเป๋าแบบเล็กๆ ด้านในแบบนี้ซึ่งอย่างมือถือเนี้ยก็คือใส่ลงไปได้เลยแล้วก็ใส่แบบของได้ทุกสิ่งเอาเป็นว่าเป็นกระเป๋าที่ใครของเยอะๆอะรุ่นนี้ตอบโจทย์ไซส์เนี้ยคือไซส์ที่เขาทำให้มันดูเป็น shoulder bag ก็คือสามารถสะพายไหล่ใครที่หาอยู่แล้วก็ราคาหลักหมื่นต้นๆ อันเนี้ยตอบโจทย์สัมภาระเยอะขึ้น อันนี้น่ารัก อันนี้ดูแบบ ทางการขึ้นมาอีก อย่างบิงอย่างเงี้ยบางวันของเยอะเราจะมีกระเป๋าแบบเนี้ยติดไว้ในรถเลยใบหนึ่งข้างในใหญ่มาก แล้วสีเนี้ยคือเป็นสีที่น่ารักมากนะ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนหนังกลับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แบบช่องต่างๆ เอาไว้ใส่เงินหรือใส่ของต่างๆ ได้มีซิปให้ข้างในแบบนี้ ความพิเศษของรุ่นนี้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อะมันจะมีสายยาวมาให้ เพราะฉะนั้นเราสามารถถือได้ทั้งเป็นแบบ handle แบบนี้ก็คือจับหรือว่าแบบคล้องแขนแบบนี้ แล้วก็เราสามารถใช้สายยาวในการสะพายข้างได้นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าที่ฟังก์ชัน and fashion รุ่นนี้คือเราจะเห็นก็คือนางเอกเรื่อง Crash Landing on You ใช้นะ จริงๆ มันจะมีสี basic แบบสีดงสีดำต่างๆ นานาด้วย แต่ว่าส่วนตัวคือถ้าใครชอบแนวหวานๆหน่อยบิงว่าสีเนี้ยตอบโจทย์มากเลยนะ น่ารักมาก นอกจากมันทำเป็นทรงเนี้ย มันสามารถทำอีกทรงได้ก็คือพับ แล้วก็ติดแบบนี้เตรนแล้วพอติดนะคะ เราก็จะได้เป็นทรงนี้ เพราะฉะนั้นใบเนี้ยสามารถทำเป็นทรงนี้ก็ได้ อันนี้น่ารักจริง เราตอนนี้เรา unbox เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป try on ให้ดูนะคะ ว่าเสื้อผ้าที่เราเลือกมาเนี่ย match ออกมาแล้วจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยจ้า
I can't let you go, baby. I just want to tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I got to tell you that I want you. I've been looking for a love so true. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar.
เป็นยังไงกันบ้างคะบอกเลยว่าแต่ละชิ้นน่าตำมาก ถ้าให้บิงเลือกนะว่าเพื่อนๆควรซื้ออันไหน อย่างของคิซึเนะเนี่ยบอกเลยว่าหมวกต้องมีนะคะ ถือว่าเป็นหมวกที่แบบมันใส่ได้เรื่อยๆจริง คือสีมันสามารถใส่ได้ตลอดนะคะ แล้วบวกกับว่ามีความคิซึเนะอยู่ตรงนี้ด้วย อันที่2นะคะสำหรับถ้าใครอยากได้คิซึเนะก็คือรุ่นนี้นะคะ ที่เป็น T-shirt เป็น original คือมันจะมี fox head อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ไม่เอาเหมือนกัน ผ้าดีใส่ได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้คาร์ดิแกนอะสีไหนก็น่ารัก ลองไปเลือกดูว่าอยากได้สีไหนนะ จริงๆก็คือเชียร์ถ้าใครชอบแนวแบบใส่ได้บ่อยๆ ก็เลือกเป็นสีโทน earth tone มันจะใส่ได้ตลอดกาล ส่วน Longchamp มาเอาจริงๆ ชอบไอตัวเลอปิยาสีฟ้า คือปกติ Longchamp บิงก็จะแบบไม่ได้ใช้รุ่นนี้เนาะ รุ่นเนี้ยเพราะมันเป็นสีเดียวกันหมดแล้วเป็นสีใหม่แล้วราคา 4,600 ถือว่าน่าตำก่อนจากกันนะคะ เรามีโค้ดมาแจกสำหรับคนที่ดูถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคันไม้คันมือเข้าไปได้เลยที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนลดจำนวน 500 บาทนะคะ PPB 500 นะคะ ก็เอาไปกรอกโค้ดตอนจ่ายตังค์ได้เลย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมเอาโค้ดไปใช้กันนะคะ จะได้ลดไปเลย 500 บาท ไม่ต้องรอนานด้วยแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็สะสมแต้มได้ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเข้าไปอัปเดตของกันที่ PP Group Online Store นะคะ ตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยหรือว่า Line แอดนะคะ บ๊ายบาย